ำว่ากระบองไหม กระบองคนละถือคนถือกระบองคนละอันคนละรุ่นคนรุ่นนี่มันจะเหลือไหมเนี่ย ลุงไม่เกี่ยว ลุงรู้อย่างเดียวเล่าสู่กันฟัง ว่าแล้วก็ เติมเฮิร์บนะครับ และหรือ ว่าแล้วก็จุดธูปใครจะไปรู้ว่าลุงจุดธูปเห็นไหมนี่ใครจะไปรู้ลุงจุดธูป รู้กี่คนว่าลุงจุดธูป มะเร็ง คนพูดตายก่อนลุงแน่เอาว่าการปูดการหน้าผากไปด้วยที่ว่า จริงไม่จริงเขียนไปสิครับ รังเกียจลุงสูบบุหรี่เนี่ย นะ ด่าเมียพ่อลุงออกไปในเนี่ยเขียนไปสิครับ ได้เผาก่อนลุงแน่ แง่แง่ท้าด้วยที่ว่าเนี่ย โอเคนะเอาละกลับมาเข้าสู่ Q และ NA นะต่อไปนี้นะครับอ้าวคนบ้านเราก็ตะคุยอย่างนี้ <laughs> เราคุยเฉพาะคนบ้านเรานะ หลังจอไม่เกี่ยวนะนอกจอก็ไม่เกี่ยวนะ ถ้าว่า หลังจอนอกจอจะมาเจอบ้านเราเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะที่ว่าเนี่ย ต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่านนี่ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายต่างวัยต่างขนาด ลุงหงอกสุขภาพอนาคตหรือ ลุงหงอกเพียวนิจี้ กดทั้งสองอย่างได้หมด นะฝั่งทางด้านเฟซนะครับ จะกดฝั่งไหนก็ได้ฝั่งมาพอดีเป๊ะ เอ๊ะ
ต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่านนี่ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายต่างวัยต่างขนาด
ตอนนี้มาไว
ลุงหงอกสุขภาพอนาคตหรือ ลุงหงอกเพียวนิจี้
เอาละลดเสียงลดเสียง รีเสียงลดเสียงนะจ้า โอ้โหเมื่อคืนนี้ติดลมบน ติดลมบนเรื่องอะไรครับ โอ้โห เล่นแต่เที่ยงคืนกว่านะเมื่อคืน ติดลมอะไร
ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ
ติดเรื่องอะไร
นี่เป็นต้น
ติดเรื่องอะไรหรอครับ
พระพุทธเจ้าสุดแสง Enlighten ไง แต่ลุงใช้คำพูดว่า the end of light ครับ
เอา ไงลุง โป๊ะ แมนบอแมนบอเออใช่ใช่ใช่ โป๊ะ
ครับ
เอา ไงลุง
โป๊ะ แมนบอแมนบอเออใช่ใช่ใช่ โป๊ะ
ใช่แล้วจ้า โอ้ โอเค นั่นแหละ โอ้มีคนแปลให้ขอบคุณคนแปลเลยครับ อาทิกะวินาที นะ มันเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยแล้วจ้า ก็ดูตามเมื่อกี้นี่แหละครับ ไม่งง โอ้โห ยอดเยี่ยมต้องงั้นสิครับไม่งงแปลว่าเข้าใจเข้าใจแปลว่ามีบุญ ภาษาอย่างนี้นะเป็นภาษาที่ เอ้าใคร เข้าใจไหมไม่เข้าใจ ขอเถอะครับ เข้าใจไหมไม่เข้าใจ ผมจะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่พูดเมื่อกี้เนี่ย ฟังทันไหมได้ฟังไหมฟังแล้วตามโดยการใช้ภาษากับอากัปกิริยาที่ลุงทำเนี่ยครับว่าถามว่าเข้าใจไหมไม่เข้าใจท่านไหนก็ตามที่เข้าใจพิมพ์หนึ่งครับเข้าใจ พิมพ์หนึ่งนะฮะ ไม่เข้าใจก็สองนะครับไม่เข้าใจ เข้าใจ ไม่เข้าใจ นะขอเพราะว่า ผมจะได้จัดภาษาใหม่ไม่ใช่ว่า พูดใหม่ก็พูดได้ไม่มีปัญหาหรอกลุง นี่มัน ยาวเกินไปไหมมันสั้นเกินไปไหมมันอึดอัดยืดยาดไหมเอาว่าเข้าใจก็ไม่เข้าใจก่อนนะครับ กรุณาครับผม ลุงจะได้ ประเมินตัวเองถูก นะเพราะว่าลุงพูดเสมอว่าพูดดีคือ พูดเรื่องอะไรให้ผู้ฟังเขาเข้าใจนี่คำว่าพูดดี ลุงมี concept ของลุงอยู่โอเคไหมครับ นะ ถ้าไม่เข้าใจก็จะได้ปรับการพูดใหม่ ให้มันดียิ่งขึ้นให้มันกระทัดรัดยิ่งขึ้น อ้างถึงอ้างอิงได้ดีขึ้นกว่าเดิมประมาณนั้น ลุงก็พัฒนาเหมือนกันนะ นะ เห็นว่าใช้สื่อพวกนี้ อย่าไปคิดว่าลุงไม่ได้พัฒนานะเรื่องพวกนี้นะครับ ลุงพัฒนาเหมือนกันนะฮะ อ้าวกรุณาพิมพ์นิดนึงเถอะอ้าวหนึ่ง จันโสภา คุณประจันกดเลขสองแปลว่ายังไม่เข้าใจโอเคนะ คุณสายลมลอยกดหนึ่งก็แปลว่าเข้าใจ เนี่ยอย่าโกหกตัวเองครับเข้าใจก็ไม่เข้าใจแค่นั้นเองเพราะว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับ ไม่ได้บอกว่าโง่หรือฉลาดนะที่ว่า <laughs> ใช่ไหมฮะ ไม่ได้บอกว่ามีใครโง่ใครฉลาด เราไม่เอาอยู่แล้วตรงนั้นนะครับ ยุคนี้มันยุคความเข้าใจเห็นไหมครับ ไม่ใช่ยุคโง่ยุคฉลาดแล้วโอ้ย ตามไม่ทันหน่อยพี่เอ้ย ฟังใครก็ตามดิฟังไม่เข้าใจไปฟังมัน เสียเวลาฟังประมาณนี้ <laughs> ใช่ไหมครับ ฟังไม่เข้าใจไปฟังไปทำไม ใครเหมือนกันนั่นแหละใช่ไหมครับอย่าเสียเวลาฟังมัน เข้าใจแล้วก็ฟังทั้งคืนเลยทีนี้ถ้าเข้าใจนะครับ ฟังทั้งคืนไปเลย หลับก็ฟัง ฟังตอนหลับ โอเคนะ ยึดตรงนี้ให้เป็นหลักครับเราไม่ต้องไปใช้เวลาตามอะไรมากมายจนเกินไป บุคคลเยอะแยะมากมายนะเสียเวลาตาม มาประกอบสมาชีพเอาเวลามาประกอบสมาชีพตามปกติดีกว่าอะไรทำนองนี้นะครับขอให้จัดสรรเวลาอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะ เป็นอะไร มันเป็นวิถีชีวิตที่ดีผมว่ากันนะครับ ตามทันครับเข้าใจครับ คุณจิรา ภาษาหลงหลงว่าโลก เป็นวงวง หมุนหมุน รู้รู้สึกว่าโลกคือเส้นตรง ใช่ไหม เส้นทางและปลายทางครับลุง เพิ่งรู้ว่าโลกนี้เป็นเส้นตรงเนาะ ใช่ไหม แค่นั้นก็โอ้โหได้ตั้งเยอะแล้ว เพิ่งรู้ว่าโลกมันเป็นเส้นตรงก็อย่างนี้เองเลย พระโถ แค่นี้ก็โอ้โหกำไรชีวิตขนาดใดเลยเข้าใจมันความเข้าใจมันปลดล็อกนะพี่เอ๋ย เข้าใจสิ่งนี้เดี๋ยวมันก็เข้าใจสิ่งอื่นต่อเนี่ยถ้าไม่เข้าใจสิ่งนี้ถึงมันก็ไม่เข้าใจต่อ จะอยู่ยังไงเนี่ยเห็นไหมครับ โอเคนะยินดีด้วยเนี่ยนี่ประโยชน์เป๊กเดียวเนี่ยแค่เข้าใจแล้วโหมันมโหฬารตการตาความเข้าใจถึงบอกว่า มันมีคุณค่ามากความเข้าใจนะครับ ผ่านมามีแต่ผู้คนใจให้เชื่ออย่างเดียว นะไม่รู้ใครเชื่ออะไรใครก็เป็นเหยื่อคนนั้นแหละครับใช้คำว่าเหยื่อเลยแหละครับ เห็นไหม โลกนะวันนี้มันโลกแห่งความเข้าใจ แต่คนเข้าถึงก็มีนะแล้วก็พัฒนาสู่การเข้าถึง มันจะเป็นชาติสุดท้ายกันดีนึงเห็นไหมครับ ต้องอย่างนั้นนะฮะ มันถึงจะโอ นะครับนะครับ ลุงไม่สดเสมอสิ่งที่ลุงพูดแล้วมาฟังอีกรอบรู้สึกเข้าใจมากขึ้นค่ะเหมือนการทบทวนบทเรียนดีจังเลยเห็นไหมมีเวลาก็ ทบทวนกันไปนะคุณ มัทนา โอเคผมจะดูว่าเข้าใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ในตรงนี้นะ เข้าใจเยอะเหมือนกัน ตามไม่ทันครับคุณคิด ตามไม่ทันเพราะภาษาผมพูดเร็วเกินไปหรือเปล่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องเป็นวันใหม่แล้ววันรอบนี้ไม่ได้แล้ว ผมเพิ่งมาโอ้โถเอ้ยก็เพิ่งมาก็ไม่ได้ฟังจะเข้าใจได้ยังไงล่ะ ได้ฟังไหมฟังทันไหม ฟังแล้วคิดตามเข้าใจไหม ได้ฟังไหมถ้าไม่ฟังก็จบแล้วพี่ ไปฟังรอบใหม่เพราะอยู่ในเทปอยู่แล้วใช่ไหม ได้ทวนเอาเองครับ นั่น ทวนเอาเอง ใจผมทุกอีกทีนึงโอ้โหคนที่เข้าใจแล้วลุง นะพายเรือในอ่างหรือเปล่าเนี่ยลุงก็ถูกต่อว่าตามเคย งั้นไปฟังใหม่นะพี่นะ ค่อยๆฟังครับเรื่องพวกนี้นะ นั่นเนี่ย ท่านชัยชุมพลนะวันนี้มารูปใหม่นะเรียนรู้เพื่อหมดตัวตน ก้าวหน้าภาษาครับเพื่อหมดตัวตน เข้าใจตัวตนเห็นตัวตนจนหมดตัวตนของตัวเราเองภาษาลุง รู้ตัวตน เข้าใจตัวตนเห็นตัวตนจนหมดตัวตนของตัวเรา เอง ตนมาตลอดสุดท้ายมาเป็นเรา ถ้าคนจับภาษาลุงได้นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ โอ้โหวันนี้ข่าวมา ที่ เดี๋ยวนะ ประเทศอะไรนะ-30 กว่าองศา มันเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวใจเย็นครับ-30 กว่าองศามันเป็นไปได้ยังไงสเปนครับสเปน ดูสิครับ เรามาดูซิว่าโซนนี้โอ้ นะสเปนโปรตุเกสแถวๆนี้ครับ อิตาลีมันอยู่ใน เส้นลองลาติจูดมันอยู่ในลาติจูดก็คือ เส้นรุ้งเส้นรุ้งเดียวกันอยู่ในโซนเดียวกัน ความหนาวเย็น-35 องศาเซลเซียส เฮ้ยมันอยู่ยังไงกันเฮ้ยลุงเนี่ยยอมนะพูดเรื่องหนาวเย็นเนี่ยพูดทีไรมัน นั่นนะ โอเคครับต่อไปเป็นคำถามนะครับผมเข้าใจแล้วนะครับว่า ท่าน ส่วนมากก็เข้าใจนะ ฟังลุงตลอดเวลาคุณพิญญาก็แปลว่าเข้าใจนะเข้าใจไหมล่ะ ไอ้ฟังลุงตลอดเวลาเข้าใจไหมล่ะ เนื้อหาคือเข้าใจ โทษทีขออนุญาตเพียงประโยคเดียวปิ้งขนาดนั้นโอ้ยรู้แต่ว่าโลกอ๋อเพิ่งรู้ว่าโลกมันเส้นตรงนะวันนี้เองครับ อ๋อเพิ่งรู้ว่าโลกหมุนรอบตัวเองมันขนาดนี้นะอย่างเงี้ย อ๋อเพิ่งรู้ว่าโลกใบนี้มันหมุนหนึ่งรอบนี่มันมีความเร็วเท่ากับแสงนะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมอย่างเห็นไหมอย่าง มีใครพูด อย่างนี้ไหม โลกนี่มีความเร็วเท่ากับแสงถามว่ารู้สึกไหมเวลาหมุนตัวเวลาหมุนตัวเองเวลาโลกมันหมุนตัวเวลาโลกมันหมุนเร็วขนาดนั้น รู้สึกตัวไหมล่ะมันไม่สุขเพราะไม่รู้สึกเพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นโลกมานานตั้งนานแต่เริ่มเกิดมาพร้อมกันนู่นนะครับ มันเป็นหนึ่งเดียวแบบนั้นแต่สำหรับลุงหงอก ที่บอกว่าเป็นรู้เป็นหนึ่งเดียวที่มันเรามาเล่าให้ฟังเพราะว่ารู้สึกมันหมุนนั่นเองครับ ก็แค่เลยมันก็ต่างกับท่านตรงนั้นเองถ้ามันจะต่างนะครับ ใช่ไหมฮะ ใจผมเหมือนท่านได้ยังไงเราก็ต้องขอร้องเลยครับ ใช่ไหมครับ ท่านไปรู้อะไรจะให้ผมรู้ตามก็ไปทำไมเล่า ท่านไปประกอบอาชีพผมก็ไม่ได้ไปตามแย่งอาชีพใครอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ดีสิครับของแปลกใหม่มาละให้ฟัง เฮ้ยมันดีเว้ย ประเทืองปัญญาสิครับแบบพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งไม่ดีกว่าเลย ผมว่ามันเป็นกำไรชีวิตนะ ยกเว้นสรุปได้แล้วพูดแมวไหนเกาะ อย่าไปเกาะติดก็แค่นั้นเองทุกเรื่องแหละ ที่ว่าเนี่ยนะทุกเรื่องทุกคนนะครับที่ไปอยู่หน้าจอโอ้ยเลอะมากเยอะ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 มากเลยนะครับนะ ถามถึงเรื่องปรับเวลาแล้วต่างประเทศ เขาแรปเหรอ บวกหนึ่ง ลบหนึ่งชั่วโมง เขาจะยุ่งหรือเปล่าคะมันเป็นระบบของเขา หรือแม้แต่ออสเตรเลียเนี่ยเขามีการเปลี่ยนเวลามันเปลี่ยนฤดูเขาจะเปลี่ยนเวลาด้วยนะครับ ในประเทศออสเตรเลีย เวลาเขาจะไม่เท่ากัน <coughs> นะ เขาจะเปลี่ยนเวลา เขาจะประกาศให้กับ ทุกคนได้รู้จริงๆ นะครับเวลาเร็วกว่าเดิม1 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ <coughs> โอเคนะ เพราะว่ามันจะไปใช้เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการเคลื่อนที่เร็วพวกยานพวกเครื่องบินเขาใช้กันมากนะครับพวกนี้ เรื่องปรับเวลา ลงผิดเวลาก็ยุ่งสิครับ <laughs> เวลาข้ามเวลาปุ๊บข้ามแดนปุ๊บเนี่ยตั้งเวลาใหม่ทันทีนะครับ บินจากเหนือไปใต้ ตะวันออกไปตะวันตก อย่างเงี้ยออกกับตกเนี่ยเวลามันจะเปลี่ยนไป โอเคนะครับ พอเข้าแดนเปลี่ยนเวลาต้องเปลี่ยนเวลาตามเข้าหมด ไม่งั้นคุยไม่รู้เรื่องนะ บอกฝั่งนึงบอกให้ลง จอดได้เครื่องบิน อีกฝั่งนึงยังไม่รู้เรื่องเลยทีนี้รอเวลาสั่งการอยู่ซวยเลยทีนี้เครื่องบินน้ำมันหมดนะเอา เพราะว่าเครื่องบินจะลงจะขึ้นเนี่ยขึ้นอยู่กับ ภาคพื้นดินเขาจะสั่งนะให้รู้ไว้ <laughs> เขาจะเปิดประตูเปิดเกตให้ เอาขึ้นได้เลยลงได้เลยประมาณนั้นโอเคไหม ต้องเข้าใจให้ได้นะครับ นะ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  เข้าใจครับเมื่อโลกเล็กลงดวงอาทิตย์ก็จะดูดโลกเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ทำให้ร้อนครับอันนี้มันก็เข้าใจได้ง่ายสามัญสำนึกเลยนะครับ มันเข้าใกล้ จุดที่มันเป็นความร้อนส่งมามันก็เข้าใจเลยตรงนี้นะครับ ใช่นะนี่คือความเข้าใจ เห็นภาพ ไอ้ที่มันหมุนเนี่ยโลกกลมยืดไปเป็นเส้นตรงโอ้นี่เข้าใจไหมสองเข้าใจแล้วตรงนั้นเลย เห็นได้ยัง นะ ทีนี้ผมก็มาเพิ่ม โลกหมุนรอบตัวเองได้ยังไงก็เป็นฟิวชั่นนะครับ อย่างนี้ต่างหาก ที่ทางวิทยาศาสตร์งงเต็มก็ถาม โลกใบนี้หมุนรอบตัวเองได้ยังไงจบข่าวเลยครับ มันต้องลุง มันศาสตร์ของลุงเข้าใจไหม <laughs> ศาสตร์ของลุงตรงนี้ ใช้คำว่าศาสตร์ของลุงด้วยเอา <laughs> เห็นไหม เลขอันหนึ่ง คำหนึ่ง ของลุงแล้วกันนะ อะไรเนาะ อ๋อระเบิดนิวเคลียร์ ทำให้ กลืนกินออกซิเจนมันก็เบามันก็เป็นพอเวลามันเบาปุ๊บ มันก็เข้ามาในกฎของนิวตันทันทีเลย เทหาวัตถุใดขนาดเล็กใหญ่ไง ไอตัวใหญ่มันจะดูดตัวเล็กหมดเลย ใช่ไหมมันจะผ่องถ่ายกันกันมันตัวเล็ก พอโลกนี้มันเล็กลงแรงโน้มถ่วงก็ลดลงไปด้วย มันเล็กลง แรงโน้มถ่วงแรงดูดเนี่ย นะ แรงโน้มถ่วง ก็ลดไปด้วย บอกให้ทราบไว้นะครับ แรงโน้มถ่วงก็คืออะไร potential energy เห็นไหมครับ ลุงจะเข้าใจพวกนี้ ลุงจะเข้าใจเรื่องของพลังงานศักย์พลังงานจลน์ จริงๆโลกใบนี้มันใช้พลังงานสองอย่างศักย์กับจลน์เท่านั้นนะ บอกให้ทราบไว้ลึกๆแหลมๆคมๆก็คือแรงโน้มถ่วงนั่นแหละ นี่คือพระเอกของเรื่องแล้วก็เขาคิดไม่ได้ด้วยทุกวันเนี่ยครับ แรงโน้มถ่วงตัวเดียว ที่นักวิทยาศาสตร์คิดไม่ได้ <laughs> ไอ้เรื่องของแรงมีอยู่สี่แรง เขาเรียกว่าแรงพื้นฐาน ใหญ่มากนะครับ มีแรงนิวเคลียร์อย่างเข้ม ก็คือแรงดูดนะครับ นิวเคลียร์อย่างอ่อนก็คือแรงผลัก มาเดียวกัน แรง แม่เหล็กไฟฟ้าไฟฟ้าแม่เหล็กนี่เขาคิดได้แล้วสามแรง ของเขาใช้พวกนี้แรงไฟฟ้าพวกนี้ของลุงไฟฟ้าสถิตครับแม่เหล็กโลกเห็นไหมต่างกันตรงนี้ ลุงเข้าใจเรื่องของแม่เหล็กโลก และเข้าใจไฟฟ้าเรื่องของไฟฟ้าสถิต เข้าใจตรงนั้น ใช่ไหมแล้วก็มาแรงโน้มถ่วงที่ว่าเมื่อกี้นี้คือแรงพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์เท่ากันนะนั่นคือแรงโน้มถ่วง เห็นไหมครับ สิ่งนี้นะฮะที่ไอน์สไตน์ใช้เวลาอยู่15 ปีในการที่จะรวมแรงทั้ง4ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ก็เรียก Unified Field Theory Unified Field Theory ไอน์สไตน์ใช้เวลาอยู่15 ปีตายซะก่อน <laughs> ถ้าไอน์สไตน์เจอกับลุงเนี่ยคงจะพิลึกพิลั่น แต่เธอต้องมาเรียนภาษาลุงนะ ฉันไม่ใช่ภาษาเธอนะ ฉันเป็นต้นตำรับอ่ะเรื่องอะไรจะเป็นเอาภาษาเธอล่ะ ใช่ป่ะฉันเป็นต้นตำรับอ่ะ ฉันตั้งกฎกติกาของฉันได้อ่ะเอาเปล่าต้องอย่างนั้นสิครับมันนี่จะใช่ ใช่ไหม นะใช่ไหมฉันไม่ได้ไปเรียนกับเธอเนี่ย เธอต้องมาเรียนกับฉันที่ไอน์สไตน์จะบอกวิธีให้เนี่ย เข้าใจยังครับ พอได้ไหมครับไม่งั้นจะมีสมการนี่แหละขึ้นมา สมการใช่ไหม ไม่งั้นจะมีสมการนี่แหละพี่ นี่อย่าง รู้ไหมสมการนี่คืออะไร สุดท้ายนั่น นั่นเงี้ย ใช่ไหม EMC ยกกำลังสองมันจะเล็กกว่า L เท่ากับ ME นะ L มี L มี <coughs> เนี่ย L มีรอหรืออย่างไร ใช่ไหม ก็อธิบายกันอย่างนี้แหละครับที่ว่า เพราะฉะนั้นอย่าสงสัย อย่าสงสัย อย่าจงใจ ก็ได้ไหมครับ นั่นแหละเอาไปต่อครับ